สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลในวันนี้นะครับก็ยังคงมีมาฝากกันเช่นเคยความสนใจของแฟนบอลก็แน่นอนนะครับต้องโฟกัสอยู่กับเรื่องราวของการเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้าซึ่งก็มีความเคลื่อนไหวออกมาให้พวกเราได้ติดตามกันในทุกๆวันนะครับบางวันก็มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางข่าวสารอย่างมีนัยสำคัญบางวันก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่เรานำมาฝากกันนะครับโดยในส่วนของการตามล่าลายเซ็นของกองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญกับดีลของวิกเตอร์โยโกเรสแล้วก็เบนจามินเซสโกเป็นพิเศษนะครับถึงแม้ว่าสื่อในโปรตุเกสอย่างเรคคอร์ดเนี่ยระบุว่าอาร์เซนอลได้ลดระดับความสนใจในการที่จะดึงเอาวิกเตอร์โยโกเรสมาร่วมทีมหลังจาก Sporting Lisbon เนี่ยพยายามที่จะโกงราคาแต่ว่ายังไงก็ตามสื่อที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูงไม่ว่าจะเป็นเดวิดออนสตีน ฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยังไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้นะครับเราก็ยังคงมีความหวังอยู่สำหรับแฟนบอลที่ต้องการกองหน้าตัวท็อปๆที่เข้ามาแล้วเชื่อมั่นว่าจะสามารถนำอาร์เซนอลประสบความสำเร็จได้เป็นกองหน้าที่พร้อมใช้ต้องการประสบความสำเร็จในฤดูกาลหน้านี้ไม่ใช่ต้องมานั่งรอลุ้นกับ potential หรือว่าศักยภาพของนักเตะที่เชื่อว่าจะพัฒนาได้แล้วก็เป็นอนาคตของสโมสรอย่างเบนจามินเซสโกโดยในส่วนของการเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้านะก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครไม่ได้ตามข่าวสักวันสองวันเนี่ยก็อาจจะยังหลงอยู่ในความสับสนอลหม่านในเรื่องราวของการเสริมทัพกองหน้าตัวเป้าของอาร์เซนอลนะครับโดยตอนนี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยกลับไปโฟกัสกับการดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่สื่อทางฝั่งโปรตุเกสนะครับรายงานว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอให้กับลิสบอนเนี่ยได้พิจารณาไปแล้วนะครับถึงสองรอบรอบแรกเนี่ยก็อยู่ราวๆห้าสิบห้าล้านปอนด์นะครับซึ่งก็ถูกปัดตกไปก่อนหน้านี้แล้วข้อเสนอในรอบที่สองเนี่ยก็มีมูลค่าราวๆหกสิบล้านปอนด์แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของทางผู้บริหารของ Sporting Lisbon นะครับซึ่งได้ยืนยันว่าเรื่องราวของ Gentleman Agreement กับทางฝั่งนักเตะเนี่ยมันไม่ได้มีการระบุตัวเลขที่ชัดเจนนะครับแม้ว่าในตอนที่พูดคุยกันเนี่ยทางเอเย่นของวิกเตอร์โยเรสต้องการจะให้ระบุตัวเลขลงไปว่านักเตะของเขาจะสามารถย้ายทีมได้ด้วยราคาห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์แล้วก็มี add-on อีกราวๆ แปดจุดห้า ล้านปอนด์โดยประมาณเนี่ยทางผู้บริหารของ Sporting Lisbon ตอนนั้นไม่ได้ตกปากรับคำนะครับโดยพวกเขามองว่าระหว่างฤดูกาลเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าฟอร์มการเล่นของเบนจามินเซสโกเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีอาการบาดเจ็บระหว่างฤดูกาลเกิดขึ้นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ยังไม่อยากให้ระบุตัวเลขลงไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่ายังไม่ได้เคยคุยกับตัวนักเตะแล้วก็เอเย่นของเขาเกี่ยวกับเรื่องราวของค่าตัวอีกเลยจนมีข่าวว่าฮัสซัน คินติกายาเนี่ยไป ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะว่ามันมีเรื่องราวของ Gentleman Agreement มีราคาที่ระบุกันเอาไว้แบบนี้แต่ว่าทาง Sporting Lisbon ก็ยืนยันว่าพวกเขาตกลงที่จะปล่อยนักเตะให้ย้ายทีมออกไปด้วยราคาที่สมเหตุสมผลนะครับต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาแต่ไม่ได้มีการระบุตัวเลขว่าจะเป็นเท่าไหร่กันแน่แล้วก็ดูเหมือนว่าสื่อต่างๆที่นำเสนอออกมาเนี่ยจะระบุว่าตัวเลขที่ Sporting Lisbon ต้องการเนี่ยอยู่ราวๆหกสิบแปดล้านปอนด์นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วกับผลงานของ Victor Gyökeres ที่ยิงระดับเกือบจะหนึ่งร้อยประตูในสองฤดูกาลที่ผ่านมาจากการลงสนามไปหนึ่งร้อยสองนัดให้กับ Sporting Lisbon เนี่ยมันก็สมเหตุสมผลแหละนะครับที่จะจ่ายค่าตัวเอาจริงๆเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยผมว่ามันก็ยังสมควรจะจ่ายด้วยซ้ำซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอาร์เซนอลจะเล่นแง่ไปทำไมนะครับกับนักเตะระดับนี้ซึ่งถ้าจะให้เดานะครับก็เป็นเกมที่อันเดรียเบอร์ต้าเนี่ยต้องการจะใช้ข่าวคราวที่อาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจที่จะดึงเอาวิกเตอร์โยโกเรสมาร่วมทีมเนี่ยไปกดดันทางด้านอาร์ บี ไลป์ซิกนะครับให้รีบตัดสินใจแล้วก็ยอมผ่อนปรนท่าทีนะครับหลังจากที่ยืนยันตัวเลขหกสิบเจ็ดล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของเบนจามินเซสโก้นะครับซึ่งนั่นก็ทำให้นักเตะทีมชาติสโลวีเนียรายนี้เนี่ยมีข่าวว่าไม่พอใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาเข้าใจเนี่ยเขาก็จะสามารถย้ายทีมออกไปจาก Gentleman Agreement ที่มีมูลค่าห้าสิบเก้าล้านปอนด์เช่นเดียวกันกับของ Victor Gyökeres โดยถ้าหากว่าอาร์เซนอลยังไม่สามารถที่จะปิดดีลเบนจามินเซสโก้หรือว่าวิกเตอร์โยโกเรสได้ในเร็วๆนี้แฟนบอลอาร์เซนอลก็อาจจะหายใจไม่ทั่วท้องสักเท่าไหร่เหมือนกันนะเพราะว่าในรายของเบนจามินเซสโก้เนี่ยก็มีข่าวว่าได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่ ของบุนเดสลีกาอย่างไบเยิร์นมิวนิกนะครับโดยเรื่องนี้ก็รายงานออกมาจากบิลสื่อในเยอรมนีนะครับว่ามีโอกาสที่เสือใต้เนี่ยจะดึงเอากองหน้าทีมชาติสโลวีเนียรายนี้ไปร่วมทีมเช่นเดียวกันแม้ว่าพวกเขาจะระบุว่าอาร์เซนอลยังคงถือไพ่เหนือกว่านะก็น่าจะด้วยความที่ติดต่อพูดคุยกันมานานแล้วก็เหลือแค่การตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายซึ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องของค่าตัวแล้วก็โครงสร้างการจ่ายเงินซึ่งถ้าสามารถตกลงกันได้นะครับสื่ออย่างเบนเจคอบของ ที บี อาร์ Football เนี่ยก็ระบุว่าการเซ็นสัญญากับเบนจามินเซสโก้เนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นได้ภายในเดือน มิถุนายนนี้นะครับส่วนสื่อในอิตาลีนะครับอย่าง Corriere dello Sport ก็รายงานว่ายูเวนตุสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เห็นช่องในการที่จะดึงเอาวิกเตอร์โยโกเรสไปร่วมทีมนะครับโดยพวกเขาเตรียมที่จะ ยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อย สิบเอ็ด ล้านปอนด์ต่อปี ซึ่งก็จะตกอยู่ราวๆ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้นักเตะได้พิจารณานะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยยูเวนตุสก็ยังมี plan ที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่ามากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ให้กับทาง Sporting Lisbon ได้เก็บไปคิดในอีก สองสาม วันข้างหน้านะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าดูเหมือนโอกาสที่จะเซ็นสัญญาเอากองหน้าตัวท็อปอย่างวิกเตอร์โยเกเรสรวมถึงเบนจามินเซสโก้เข้ามาร่วมทีมของอาร์เซนอลเนี่ยจะดูอยู่ในกำมือของอันเดรียเบอร์ต้านะครับที่ถ้าหากว่ายอมจ่าย หกสิบแปด ล้านปอนด์เนี่ยจะเอาใครก็ได้นะครับในสองคนนี้ซึ่งจะว่าไป ก็ไม่ได้ถือเป็นค่าตัวที่สูงอะไรมากมายเมื่อเทียบกับนักเตะที่อาร์เซนอลเคยดึงเข้ามาอย่างคายฮาแวร์ตหรือว่ารัชมุดฮอยลุนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงนักเตะคนอื่นๆที่กำลังมีข่าวว่าอาจจะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอย่างเอเบริซี่เอเซ่ของคริสตัลพาเลซก็มีข่าวว่าพวกเขาต้องการค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ในขณะที่ไบรอันเอมเบโมก็ถูกทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยประเมินมูลค่าเอาไว้แถวแถวหกสิบ ล้านปอนด์เช่นเดียวกัน แล้วถ้าวิกเตอร์โยโกเรสหรือไม่ก็เบนจามินเซสโกจะมีมูลค่าราวๆสัก หกสิบแปด หกสิบเก้า ล้านปอนด์หรือแม้แต่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยส่วนตัวก็ยังมองว่ามันคุ้มค่าที่จะจ่ายนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาร์เซนอลเนี่ยไปพยายามที่จะต่อรองราคามากเกินไปไหมนะสุดท้ายกลัวว่าจะวืดทั้งสองเป้าหมายที่จะทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยสบายใจได้นะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีเรื่องราวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้สักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ